โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะมาขาย ไอ ดี เกมเศรษฐีอีกครั้งนะคะ ไอ ดี นี้นะคะก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ที่สวยก็ว่าได้นะคะ ไอ ดี นี้นะคะก็จะมีตัวหลักๆเลยก็จะเป็นเนวาน่าที่ถูกปลุก มิเนอร์ว่าแล้วก็ราชินีเพลงร็อกนะคะ ส่วนห้องนะคะ ห้องก็จะมีอยู่ประมาณ เก้าล็อกด้วยกันนะคะ อ่า มีอยู่เก้าล็อกนะคะ เยอะพอสมควรนะคะ ไอแซคก็มีนะคะ ตัวของ ไอ ดี นี้นะ รายละเอียดนะคะของ ไอ ดี นี้นะคะ เลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ลูกอมดาวมีอยู่ สามพัน ทองมีอยู่ ห้าแสน นะคะ อันนี้คือในระบบ Android นะคะ ส่วนลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋าจะมีอยู่หกลูกด้วยกันนะคะ ก็จะมีลูกเต๋าถ้วยทองรางวัลนะคะ ลูกเต๋าถ้วยรางวัล เป็นลูกเต๋าใหม่เลยนะคะ มีอยู่หกลูก ถือว่าใช้ได้นะคะ ส่วนการ์ดตัวละครนะคะ ตัวหลักๆเลยก็จะมีชูชู มีมิเนอร์ว่า ราชินีเพลงร็อก แล้วก็เนวน่าถูกปลุกนะคะ ไอแซคก็มีนะ ส่วนการ์ดตัวละครที่เหลือนะคะ ก็ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะคะ ยมทูตกูยงก็มี ลูเซีย ที่เหลือตามนี้เลยนะคะ ไอ ดี นี้นะคะก็ขายกันในราคา หกร้อยบาทนะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ ไอ ดี นี้ แค่มีชูชู มิเนอร์ว่า ราชินีเพลงร็อก ไอแซค แล้วก็เนวาน่าที่ถูกปลุกก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ อัญมณีนะคะก็ตามนี้เลยค่ะ มีคุมเต๋าบวกหกอยู่สองอัน อ่า มีอยู่สองอันนั่นแหละ ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ จี้เครื่องราง ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า มีอยู่สามสิบหกชิ้นนะคะ จี้พลัง S บวกที่อัพเต็มเลเวลเจ็ดนะคะ มีอยู่สามสิบหกชิ้นเลย ก็ถือว่าเยอะนะคะ ส่วนที่เหลือก็ตามนี้เลยนะคะ อ่า จี้หลักๆเลยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเข็มหมุดนะ ประตูเรียกหลุมดำหรือจะเป็นพวกหลุมดำนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีแทมโบลีนจักริพันธ์ มีแทมโบลีนอันต้าอิเล็กทรอนิกส์ด้วย หมีไฟก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นจี้ดูดบริจาคนะคะ เหมาะสำหรับตัวเนวาน่าโดยตรงเลย ออปชั่นก็ตัดนางฟ้าเจ็ดสิบด้วย เหมาะสำหรับสายล้มละลายนะคะ ไอ ดี นี้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เขียนแบบนักผจญภัยนะคะ เครื่องกำหนดหลุมดำแม่นยำ ออปชั่นก็ สร้างหลุมดำเมืองคูน แล้วก็จะมีคู่มือไกด์วังใต้สมุทร ออปชั่นก็ป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ Jetpack Blue Sky นะคะ ออปชั่นก็ออกเกราะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีหมวกธรรมดานะคะ หมวกนักแข่งความเร็ว ออปชั่นก็ออกเกราะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ ดี นี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะ มีทั้งตัดนางฟ้าแล้วก็ออกเกราะ ถือว่าคุ้มเลยราคา หกร้อย บาท พร้อมปั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีหมวกฟักทองนะคะ ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุมเต๋าก็ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มความแม่นยำ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีนวมชกแม่นยำ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ไอ ดี นี้ ราคา หกร้อย บาท คุ้มจริงๆค่ะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขายกันในราคา หกร้อย บาท คุ้มๆกันเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ